สวัสดีเอาเลยค่ะ
โทษค่ะโทษค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้
ขอใจเข้าไป อ๋อนี่เอาเลยใช่ไหมเนี่ย
มาเอาเลยค่ะค่ะ
ถ่ายคลิปใช่ไหมคะ
ถ่ายคลิปแล้วรู้แหละ
เออแต่ก็ถ่ายคลิปแต่ก็ได้ถ่ายคลิปเหมือนกันถ่ายคลิปแล้วค่อยไปลง
มาเพิ่มคลิปนะครับใครใครอยากเพิ่มคลิปมานะ
ค่อยไปตัดเอา
ถ้าใครอยากเพิ่มคลิปมามายืนถ่ายก็ได้นะครับยืนถ่ายก็ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกันนะคะกับทานะคะ ในช่องมณฑาโปรเซสนะคะ วันนี้เรามาอบรมยูทูบเบอร์กันค่ะ
เสียงหัวเราะเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะ
ถ่ายได้ไหมครับถ่ายได้นะ
เสียงหัวเราะเร้าใจ จำเสียงได้เลย
อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ มีทนายสมเกียรติมาด้วยค่ะ
กินก่อน
นี่ค่ะ
ให้เฮียกินก่อน
ยูทูบเบอร์นะคะ วัยเกษียณ
อาจจะเสียงดังหน่อยนะ อยู่ในห้อง
นี่ค่ะคุณ
อนุบาลน้อย
คุณทนายอยู่ด้านหน้า
ตลาดนะ วันนี้อยู่กับน้องช่องอะไรครับเนี่ย
นี่ค่ะเดี๋ยวเราแพนดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขอขออนุญาต
เข้าไปนู่นแน่
ขออนุญาตนะคะ
เวลี่ เวลี่บี
ขอนิดนึง อันนี้คุณอิสระนะคะ
ที่ พ่อบ้านหรือลุง
นี่คุณ
ไปไปไป
นิดหน่อย
ปลาโดมัสค่ะ
แล้วก็คุณอ้อมนะคะบายมั่งมี
ก็คุณลุงเนี่ยนะครับอันนี้ช่อง
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
พี่หนุ่มขออนุญาตนะคะ ขอนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คุณนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
นะฮะเดี๋ยว
นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอ
วันนี้จะมีการ สัมมนา
แพนกล้องดูก่อนนะคะ
รุ่นสองรุ่นสาม
วันนี้เรามาอบรมยูทูบเบอร์กันนะคะรุ่นที่สองรุ่นที่สามนะคะ
มาจากที่ไหนครับ บางเขน มาจาก
ยูทูบเบอร์ยังบัตรบายมั่งมีค่ะนะคะ
นครปฐมมาจาก
วันนี้เรามามาเจอกับทนายสมเกียรติด้วยค่ะ
มาจากนี้ใกล้ อันนี้ปุ๊บเลยคืออยู่ใกล้สบายๆนะ
นะคะ
วันนี้พี่น้องๆเหล่านี้ที่อยู่ตรงนี้กำลัง
ขอดูนิดนึง นี่ค่ะ
นะครับกำลังอ่า
ดูคุณทนายสอนนะคะ
ตรงนี้นะอ่ะอีกช่องหนึ่งเหรอลืมช่องอะไรครับเดี๋ยว
ขออนุญาตนะคะ
อ่าช่องอะไรครับ แม่นายเจ้านะฮะซึ่งเดี๋ยวทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ ยูทูบเบอร์ by มั่งมีนะคะ
จะเข้าสู่โหมดของการอบรมเนาะ
สร้างความรู้สู่รายได้
วันนี้เราจะอบรมกันแบบง่ายๆขอให้ทุกท่านเน้นความบันเทิงเป็นหลักเวลาเราเรียนหนังสือ
อันนี้คุณอ้อมนะคะ
ถ้าเราเรียนเครียดเกินไปมันไม่ค่อยสนุก
เยอะมากค่ะ
แต่ถ้าเราวิชาไหนที่เราชอบเนี่ยเราจะสนุกเนาะ
นี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านครับเดี๋ยวต้องคอยติดตามนะครับกดติดตามช่องต่างๆที่พูดเมื่อสักครู่นี้ และจะมีหลายๆช่องนะครับจะมีหลายๆช่องที่ ที่จะ ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านเลยนะ วันนี้เราจะไม่เดินคนเดียวครับ ลุงมีหนวดไอ้ลุงมีก้าจะไม่เดินคนเดียว นะ
มาฟังทนายสมเกียรติกันนะคะ
เมนูบีผมอาจจะจำไม่หมดนะอีกทีนึง อ่าอีกทีนึงแม่นายเจ้าเนี่ยจะไม่เดินโดดเดี่ยวเพราะ เราจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
นี่ค่ะคุณต้นนะคะ
ผมเคยทำ YouTube คนเดียวนะครับ
ไม่เคยเจอตัวจริงค่ะตอนนี้ได้เจอแล้วนะคะ
ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะมีผู้ติดตามหลักพัน แต่หลังจากผมรู้จักเป่าต้น
อบรมยูทูบเบอร์ by มั่งมีรุ่นสองรุ่นสามนะคะ
ช่วยกัน ดูตัวอย่างดัมมี่บัดดี้ทนายไว้ ดัมมี่บัดดี้ทนายมีการเกาะกลุ่มไป
คุณดัมมี่วัดดี้ทนายมาไหม
ปัจจุบันพุ่งขึ้นไปจนสร้างรายได้ได้แล้วครับ
ค่ะ
อย่าทำคนเดียว
ช่องอะไรคะ
ช่องมณฑาโครเซตค่ะ
บางทีเราติดขัดคนเดียว
คะ
ช่องมณฑาโครเซตค่ะ
แก้ไม่ได้ นะครับ
มณฑาชลสิทธิ์
นะครับไม่มีใครเก่งแต่กำเนิดนะฮะ
โครเซต
YouTube
มณฑาโครเซตค่ะ
ผมเองจริงๆเรื่องโซเชียลผมอ่อน
มณฑาชลสิทธิ์
ช่องอะไรคะเนี่ย
มาก
พัดซูมค่ะ
แต่หลังจากที่ทำบ่อยๆทำบ่อยๆ
อ่าเดี๋ยวกดติดตามให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเราทำบ่อยๆว่าความบ่อยๆว่าความบ่อยๆคดีนี้เรามองทะลุถึงปลายทางแล้วว่าชนะหรือไม่ชนะ
ค่ะ วันนี้เรามาดูบรรยากาศในห้องกันนะคะนี่ค่ะ สวยๆมากเลย
นะหรืออย่างเงี้ย
ยูทูบเบอร์เยอะนะคะ
YouTube ถ้าเราทำบ่อยๆจิ้มทุกวันเหมือนปอแดงบอกตื่นนอนขึ้นมาจะจิ้มแล้วปอแดง
เอาละค่ะนี่นะคะ
Channel ลืมตามาจับโทรศัพท์ทันทีเห็นไหมครับ มันอยู่ที่การใช้บ่อยๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่าน
เออ
มาเรียนรู้วันนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกไหม
คลิปแรกครับ
คลิปแรกที่เจอกันพบกันนะคลิปแรกนะครับคลิปแรก ก็ขอให้ทุกท่านช่วยติดตามคลิปแรกๆของคุณ อ่าไม่เห็นไม่เห็นหน้าเลยนะเดี๋ยวครั้งที่หนึ่ง อ่ะอีกทีหนึ่งแม่นายเจ้าเลยนะ ซึ่งมากันต่างถิ่นต่างที่ต่างทางด้วย หลายสาสาขาอาชีพนะฮะ ยังไม่มีเพศที่สามนะฮะ เท่าที่เห็นยังไม่มีเพศที่สามมานะฮะ นะครับนะ ยังรอต้อนรับเพศที่สามอยู่นะเพราะว่าเราเปิดโอกาสทั้งหมดเลย และสาเหตุที่ต้องจำกัดอายุ สิบแปด ปีเพราะว่าอะไรครับเด็กอาจจะถูกล่อลวงได้ง่ายมันอันตรายต่อลูกหลานเรา มันต้อง สิบแปด ปีขึ้นไป
เดี๋ยวนะคะ
นะควรจะดี
คุณทนายคะ
ครับผม
อ่าพอดีน้อง น้องคนนี้
ได้ครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เขาดูแล
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่เขาดูแลโอ้
นะครับ ก็อาจจะเป็นช่องเล็กๆของเขาเป็นช่องเด็กๆแต่หมายถึงว่าเข้ามาร่วมรับฟังได้นะครับแต่ก็ก็ก็ต้องระมัดระวังหน่อย
อ่า อ๋อ เขา ค่ะ จ้า
ต้องฝากจริงๆมันเคยมีกรณีแบบนี้แล้วจริงๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านอบรมให้สนุก
ใช่ใช่ค่ะ
น้องเวลุลี คุณลุงใจกล้าทำไมต้องใจกล้าครับ
ครับ ก็ไม่ทราบ
พูดดีๆนะเขาฟังอยู่นะ
ไม่ทราบครับ ตามคำสั่งนะตามคำสั่ง
นะเดี๋ยวอยู่กับทนายสมเกียรติปั๊บเดี๋ยวก็ใจกล้าเอง นะครับแล้วก็อ่าอีกทีนึงครับ
พรรัตน์ค่ะ
อาพรรัตน์นะพยายามตั้งชื่อให้ กระชับเวลุลีอาจจะ อาจจะดูเป็นเจ้านางมากเกินไปอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยนะเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะทำได้ไหมแก้ชื่อได้ไหมนะลองดูอีกทีนึง นะฮะชื่อให้จำง่าย
อันนี้ดีนะคะลุยค่ะ
อ่าโอเคครับเนี่ยอย่างเงี้ยฉลาดต้องรีบเข้า นะผมถึงบอกว่าต้องมาขายทีเดียวมันจะได้แบบมันพูดทีละทีละรอบไม่ได้ ลงคลิปสั้นเยอะๆนิดนึงเพราะเวลาจะกดติดตามกดอะไรก็ตามส่งลิงก์ลงไป เอ ไอ มันจะได้จับได้ อ๋อมีช่องนี้จริงมีช่องนี้จริงเพราะรุ่นหนึ่งเจอปัญหาตรงนี้ครับคือเพิ่งสมัครปุ๊บขอกดติดตามปุ๊บมันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นช่องใดก็ตามที่มีช่องที่เคยลงคลิปวิดีโออยู่แล้ว ระบบคอมพิวเตอร์มันจะมันจะรับของมันเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีบลงนะฮะเดี๋ยวรีบลงนะครับ พยายามทำคลิปสั้นประมาณสักห้านาทีถึงแปดนาทีก่อน คุยกับตัวเอง น้องหนูคุยกับตัวเอง สมมติหนูตื่นมานี่นะหนูปวดเมื่อยมากเลยเออแต่หลังจากออกกำลังกายแล้วรู้สึกอะไรเงี้ยคือคือพยายามขายตัวเอง
อ่าค่ะบรรยากาศในห้องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
ที่
จากช่องอะไรคะเนี่ย
อ่ะโอเคห้านาทีเริ่มได้นะฮะ
เพิ่งมาใหม่ครับ
คะ
เพิ่งมาใหม่ฮะยังไม่ยังเอ่อ
อ๋อยังไม่มี ยังไม่ได้เปิดเหรอคะอ่าค่ะ
ช่องบ้านอะมิโน
เดี๋ยวจะกดติดตามให้นะคะ
อันนี้
หนูก็เพิ่งเปิดกับแต่หนูก็ชอบเล่นมากเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ
น้องๆพี่ๆต่อไปนะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ บันทึกบันทึก อ่าตรงกลางตรงกลางอ่าตรงกลางเลยอ่ะ อ่ะทีนี้ต้นต้น
นี่ค่ะคุณอ้อมนะคะ
ลงลงช่องยู
สวัสดีค่ะคุณอ้อม
ลงเองใช่ไหม
คุณอ้อมบายมั่งมีนะคะ
พี่ช่วยยัง
โอเคค่ะ
ลงนะ
<laughs> ชอบไง วันนี้บรรยากาศในห้องนะคะ คลิปแรกค่ะ อี พี ที่หนึ่งสำหรับบรรยากาศ ในการอบรมยูทูบเบอร์ยังบัตรบายมั่งมีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมณฑาโครเซตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ